เธอเชื่อและประกาศว่าความโปรดปรานของพระเจ้าจะนำเธอไปทุกที่ คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ สิบสี่ สิงหาคม คุณมีความโปรดปรานอย่างเดียวกับที่พระเยซูมี โรมบทที่ สี่ ข้อ สิบหก เพราะเหตุนี้การเป็นทายาทนั้นจึงขึ้นอยู่กับความเชื่อ เพื่อจะได้เป็นตามพระคุณ เพื่อรับรองพระสัญญานั้นแก่ลูกหลานของอับราฮัมทุกคน ไม่ใช่แก่ลูกหลานที่ถือธรรมบัญญัติเท่านั้น แต่แก่ลูกหลานที่มีความเชื่อเช่นเดียวกับอับราฮัมผู้เป็นบิดาของเราทุกคน
พระคุณของพระเจ้าคือความโปรดปรานของพระเจ้าที่เราไม่สมควรที่จะได้รับ เราไม่ได้ทำสิ่งใดแลกพระคุณของพระเจ้า และเพราะเราไม่คู่ควรจะได้ ไม่ได้ทำสิ่งใดแลกมา ไม่สมควรได้รับ พวกเราทุกคนจึงมีคุณสมบัติในการรับพระคุณนี้ แล้วเราจะเดินอยู่ในพระคุณนี้อย่างไร เช่นเดียวกับที่ password ทำให้คุณเข้าใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆได้ความเชื่อก็ทำให้คุณสามารถเดินในความโปรดปรานของพระเจ้าที่คุณไม่สมควรได้รับในขณะนี้ ความเชื่อไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ ความเชื่อคือการเชื่ออย่างง่ายๆและประกาศถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้คุณแล้วและสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอยู่เพื่อคุณ เมื่อคุณเชื่อว่าความโปรดปรานของพระเจ้าอยู่เหนือคุณเพราะพระราชกิจที่สำเร็จแล้วที่ไม้กางเขนของพระเยซูพระสัญญาของพระองค์เรื่องการจัดเตรียม การรักษาโรค และการรื้อฟื้นสู่สภาพดี จึงเป็นเรื่องแน่นอนสำหรับคุณ ไม่ใช่เป็นเรื่องแน่นอนสำหรับชาวยิวเท่านั้น แต่แน่นอนสำหรับเรา เพราะพวกเราคือเชื้อสายของอับราฮัมทางความเชื่อ นางรูธเป็นหญิงม่ายชาวต่างชาติ ผู้เชื่อในพระคุณของพระเจ้า เธอเชื่อและประกาศว่าความโปรดปรานของพระเจ้าจะนำเธอไปถูกที่เพื่อเก็บข้าวตกในที่นาซึ่งเธอจะเป็นที่โปรดปรานในสายตาของเจ้าของนา ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมนางรูธบทที่สองข้อสอง เพราะเธอขึ้นอยู่กับความโปรดปรานของพระเจ้าซึ่งไม่สมควรได้รับ พระเจ้าไม่เพียงแต่นำเธอไปยังที่นาของโบอาสซึ่งเป็นคนร่ำรวยเท่านั้น แต่ยังเป็นวงวานของพระเยซูอีกด้วย ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่หนึ่งข้อห้าความเชื่อของนางรูธที่เชื่อในความโปรดปรานของพระเจ้า เปิดประตูให้เธอก้าวสู่โลกใบใหม่ เธอออกจากความยากจนเข้าสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย จากการเป็นม่ายสู่การสมรส และจากการไม่มีบุตรไปสู่การมีบุตรและครอบครัวที่สมบูรณ์ เธอยังได้กลายเป็นผู้ที่คนในสังคมให้ความเคารพอีกด้วย ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมนางรูธบทที่สี่ ข้อสิบสามถึงสิบห้าถ้านางรูธหญิงชาวต่างชาติที่อยู่ภายใต้พันธสัญญาเดิม ยังได้มีความสุขกับความโปรดปรานของพระเจ้า ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พวกเราที่อยู่ภายใต้พันธสัญญาใหม่แห่งพระคุณ จะมีความสุขกับพระพรที่จะเกิดขึ้นจากความโปรดปรานของพระเจ้าอันไม่สมควรที่จะได้รับนี้ อันที่จริง เพราะวันนี้พระเจ้าทรงมองดูเราในฐานะบุตร พวกเราจึงมีความสุขกับความโปรดปรานเดียวกันกับความโปรดปรานที่พระเยซูมี ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสามถึงหก เมื่อคุณเชื่อว่าคุณมีความโปรดปรานเดียวกันกับที่พระเยซูมี โลกใบใหม่ก็เปิดออกสู่ชีวิตคุณ โลกที่พระสัญญาทุกอย่างของพระเจ้าจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เมื่อเราอยู่ในพระคริสต์ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบ
เมื่อคุณเชื่อว่าความโปรดปรานของพระเจ้าอยู่เหนือคุณ เพราะการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซู พระสัญญาทุกข้อก็เป็นสิ่งแน่นอนสำหรับคุณ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความโปรดปรานของพระองค์ที่อยู่เหนือชีวิตของลูกเสมอ ลูกจะเดินติดตามพระองค์ และชื่นชมในพระพรและพระสัญญาที่ทรงมีไว้สำหรับลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน